จุดผ่อนปรนการค้าตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมครับจังหวัดนครพนมได้มาจวกเดียวโคโล เท่าได้ละนี่แม่
ขีดละ60
ฮะ
ขายเป็นขีด
ใครเป็นขีด
มานี่เบิดหาจักบาทนั่นไปนี่
ยังบ่ได้ไปสั่ง
ท่านเดี๋ยวสั่ง ผมเป็น20 บาทบ่
เนี่ย
20 บาทบ่จัก ท่านเดี๋ยวสั่งเลย
60 บาทแหละ
ตรงแล้วเนาะทั้งบ้านเจ้าเนาะแม่เนาะ ไข่มดแดง
ได้บ่ได้กระถุง60 บาท
บรรยากาศยามมื้อเช้าครับตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม ขีดละ60ไข่ตรงไข่ตรง มันเป็นไข่ตรง
กำลังไปเอากล้วยเฉย
เอิ้นไข่ตรงคือกันบ่ไข่ตรงก็คือไข่ที่มันเต็มเนาะ ไข่ตรง <laughs> ไข่ตรงคือหยังมันวะถามผมอีกแล้วพี่น้องเลย กล้วยไหม ออนซอนกล้วย สินค้าเกษตรตามฤดูกาลสินค้า อาหารธรรมศาสตร์ หลายคักหลายเนี่ยเลยมันนี่ไข่มดแดงเริ่มมีมาแล้ว ไข่มดแดงเริ่มมีมาแล้ว ปลาเด้อไข่มดเด้อ โลละ600บ่ ไข่มดแดงอะนะ ด้านนี้เปิด6 โมงเช้าบ่พี่น้อง เปิดแต่เช้าก็โมด้านอำเภอธาตุ ท่าเรือทางขึ้น นี่พนักงานขน ตลาด จะเช้าจะเสียคือกันยามมื้อเช้าพ่อค้าแม่ค้าเขาเจ้ามารับไป ขายต่อมารับ แบบว่าแม่ค้าฟังเฮาอะนะแม่ค้าทั้งไทยเฮานี่ล่ะมาถารับมาถามเมาเอาโลด ยามเช้าๆ มันหยังน้อนี่ หอยขัวบ่ บักหอยปลาน้ำโขง อู้แมงดาแล้ว แมงดาขายจังไหนไหมคะ
อันนี้ตัวละ10 บาทจ้า
ตัวละ10 บาท บ่
ตัวละ20ตัวผู้
โอ้ตัวมีตัวผู้ตัวเมียบ่จ้ะเนี่ย อันนี้ตัวละ20เบิ่งจังไดหนอตัวน้อยบ่ตัวนี้
ตัวน้อย
ตัวน้อยตัวผู้ มีหอนแมงอันนี้แม่รักก็เบิ่ง แมงกับเต่าอันนี้ขายจังไดล่ะ
ขายเป็นโลโลละ500
โลละ500
ถุง50
เบิดนี่บ่พอโลเด้
โลฝ่าย
โลปลายแล้ว ปลารส ปลารสโล300แม่น กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวมื้อนี้พาแม่บ้านมาหาเบิ่งแนวกิน เป็นแนวใด เดี๋ยวรอมันก่อนเนาะ เข้าไปข้างในก่อนพี่น้องบ่ฮู้ว่า คนสิหลายบ่เนาะ ข้าวจีเธอ แมงแคง แมงแคงหอยขัว
จังได
เท่าไรก่อนแล้ววะ แม่คือสร้างมาแต่เช้าเท่ามื้อนี้ <laughs> บางข้าวหลามใหญ่ทางลงทางเข้าตลาดทางพี่แหละพี่น้องแล้วอยู่นี่ประจำ ซื้อข้าวกำเนี่ยเธอ
มาเท่าไรที่จะขายน้ำ 40มันพอแล้ว
เอาให้นะกินเศร้า
ไว้ตรงสิแต้มเลย
ซื้อเลยแหกหมานแม่แล้วเลย โอ้ย ใหญ่กว่าคน
ซ้ำขา
แม่อันใหญ่ๆเท่าไหร่แม่เนี่ย โอ้ติโท เขากำ แม่นเข้ามากินแนวนี้
จังไหนเพิ่นขายจังไหน
แม่ขายจากบ้านเหรอ เอา30ก็ได้ครับ เป็นแนวไหนทางเขาตลาดเมื่อนี้ หาลมอาหารธรรมศาสตร์ช่วงเดือนกุมภาพี่น้องครับสิเข้ากลางเดือนแล้วล่ะ เต็มอัญญะไผมาก็ได้เต็มมือ มัมบ่แลน
ไปเลยไป
โอ้มาไข่ก็หลาย
กลับแล้วเพชรสาวเฮ็ดยังไปเลยน่ะ
อีหยังนี่หอยขัว
ไล่ข่อยมาซื้อไล่ข่อยมาซื้อ
อีแม่มาซื้อหยังมาซื้ออัน
มา
บัวกระป๋อมขามมาบ่ได้เด้อพี่น้องกระป๋อม
อะไรเฮ็ดกิน
กระป๋อมก็บ่อึดแล้วแต่ว่าเอามาบ่ได้แม่นบ่ เอามาบ่ได้ เอามาบ่ได้ เพิ่นสิจับ <laughs>
เนาะ อันไหนของเธอเอาหรือไปมันน่ะ สงสาร
เห็ดกระด้างเห็ดกระด้าง หอยโคงหอยขัวนี่แหละอาหารยามนี่พี่น้องดอกผักติ้ว เขียดน้อยเขียดโม่ แมงจีซ้อน มีหนองงัวบ่น้อมื้อนี้ ไข่มดแดงแล้วไหม เบิ่งเด้อไหมคะ คืองามแท้นี่ ขายจังได๋น้อนี่เนาะ
ถุงละ250จ้าสี่จะขีดกว่าป้า4 ขีด
4 ขีด เราบ่ทันได้เฮ็ดเป็นกวางตัวนี้
อยากได้ขีดละ60 บาทก็ได้
<laughs> ขีดละ60โลละเท่าใดเนาะ โลละ600อู้ราคายังสูงอยู่ตัวนี้ โลละ600 บาท ไข่ตรง เธอลองไปเบิกตัวนั้นเพิ่นนะ อู้แถวนี้เพิ่นสิ หลายแห้งเด้ออาหารธรรมชาติเด้อ ปูปลาหน้าน้ำโดยเฉพาะไข่มดแดงครับ เดี๋ยวแต่ยามนี้อาหารชั้นสูงนี่ไข่มดแดง เต็มอันเนี้ย มีทั้งใต้ดินบนดินคือว่าอันล่ะบ่แม่นเลขบ่แม่นหวยเด้ เขียดกับอันไข่มดแดงนี่นะใต้ดินบนดินก็ได้ ของเท่าใดจานละ50 บาท ลัก พอซื้อน้องตัวนี้ เดี๋ยวให้แม่บ้านผมมาเลือกเอา เห็ดกระด้างอู้อีหยังเนาะนี่ หน่อไม้ดองบ่ หน่อไม้ดอง
ถามได้อยู่
อยากหูราคาอีหยังถามมาเด้อพี่น้อง อุ้ยตัวเหนียวตัวเหนียว
เป็นหยังอยู่ได้ไปคือสิไปแล้วมื้อนี้นั่น
เหนียว
เพิ่นข่า
หรือว่า
เข้ามุกอะนะ
ไอ้อะไรนะเขาเอิ้น
อ้าวฟ้าว
แมงละงำ แมงละงำ50 บาทบ่100แต่ก็เฮ็ดจานใหญ่เถอะ ปลาจังไหนปลา ซอไม่ขายอยู่นะ200โลละ250ก็ถามเนี่ยบ่ถามเนี่ยเด้อแม่ค้าก็ได้แล้วยากคนขายของ โอ้
เห็นบ่
ปลารสปลารส กั้งกบซอง อีหยังนี่ จีนาย มีฮอดตั๊กแตน ผู้สาวมาถาขายอยู่นี่ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับแม่ค้านั่งสาบหลับเต็มเลย สองฝั่งสามฝั่ง
บ่ได้แต่2 โล แม่นั่นแหละเจ้าซื้อน้ำบ่ แม่นั่นสลายเนาะ
ปลาแขแล้วก็มี ปลาแขปลาขบ
ถ้าเบิ่งวันอันนั้นพุ่น เออแม่นละเนาะ เป็นซ่าพุ่น
8,000 9,000
เผือกหอม หลายอีหลีก็สิแม่นกะละไข่มดแดง ไข่มดแดงกับหน่อไม้ ปอกเองบ่คือปอกขาย ปอกขาย อ่อนซ่อนไข่มดแดง
ใดคะหมดไข่หมดแดง ร้อยเดียวจ้ะ
100 เดียว ราคาก็ถือว่า อาหารสั่นสูงของแท้ <laughs> ยังเป็นอาหารสั่นสูงอีหลีอยู่ไข่มดแดง ราคาก็ยังสูงจังหน่อยหนึ่ง มันหายาก เอาแต่ผมมักครับ เดี๋ยวผมพาบูเขาไปเบิ่งข้างในกันเด้อ ไข่มดแดงโอ้ยหาสิได้ กระปูปูหน้าปูแดงมีบ่เนาะยามนี้ บ่มีบ่แม่ มันเริ่มที่จะหายากนะครับผักติ้วก็เริ่มโป่งดอกกับตัวทางเพิ่น มีหอดแมงแคง50เพิ่นร้อยนี่100แมงแคงเด้อครับ อาหารธรรมชาติ แมงแคงออกแล้วบ่ของปีนี้บ่แม่
ออกแล้วของปีนี้ได้จ้ะ
แมงแคงปีนี้
หอมหอมหอม
ตัวนั้นแข้งหยังตัวนั้นน่ะแข้งข้อบ่อันนี้เด้
อันนี้ก็แม่ลูก
ตัวน้อยมัน
แม่มัน
ผักติ้วก็มีตอก็มีคือใหม่แถวของปีนี้อีกบ่นี่
ของปีนี้นะ
เราเก็บได้ดีขนาดใหม่ โอ้ข้างเทิงมันหยังหนอ แกจังว่า ป๊าดเขาเจ้าญาติหยังกันล่ะ <laughs> เขาเจ้าญาติหยังกัน มาหาเราเบิ่งอาหารการกินบ้านเฮาครับตามฤดูกาลช่วงนี้หน้าแล้งแล้วไปเขาสู่หน้าแล้งเที่ยวลมเที่ยว หนาวอยู่นี่ล่ะเที่ยวฮ้อนนี่แหละแต่ว่าบ่ทันมีฝนดอกทางพี่ อู้ยไข่มดแดง สวยๆงามๆเลย เท่าใดล่ะแม่100ตรงเบิดสุหน่วย ปลารส
ขึ้นไปอย่างไว
<laughs> มื้อนี้บ่มีปูแดง มันอึดบ่แม่ มันบ่ไข่ เบิดยามก็มีบัด นี่แหละคันว่าตามฤดูกาลกันเดียวนี่แหล้วเนาะแม่เนาะ
พ่อใหญ่น่ะ380จ้าน้อย
เท่าใดก็100บ่100
ส่งบ่ละฮะหออันหอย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  เอาไปส่งมาแล้วบ่ โอ้อยู่อันยายตัวนั้นไปเนาะ
ปลาน้ำโขงปลาน้ำของ
นางตัวเดียว
ปลาเนื้ออ่อนปลานางปลาอีหยังในบุญละนี่ หลายแนวครับแต่ว่าเป็นปลาเนื้ออ่อนปลาน้ำโขง เท่าไข่มดแดงหลายหลายมื้อนี้ ไม่แข้งก็มีอะไรไหม แข้งข้อ หนูหน้าคั่วแล้ว หมูป่าบ่นี่ แม่นอยู่บ่แม่ค้า หมูป่า
ปลาก็มีตอก็มี
ตอก็มี โอ้ไม่แข็งงามไหม ไม่แข็งงามๆมื้อนี้
ก็หอม
หอมก็หอมแล้ววะ
เดี๋ยวหอมจะดมดูได้
<laughs> ลาก็เบิ่งไม่แข่งกันเราดู มากับแม่บ้านเด้อครับมื้อนี้เด้อมากับไฟบัญชีเด้อมื้อนี้ เป็นจังได บ่ สำหรับคนมัก คันผู้บ่มักเด้ <laughs> ขูดให้พร้อม ปลาตองกายตัวจุดๆตัวบ่จุดแน่มันอันนี้ตัวนี้ปลาตองครับ ก็คือเฮ็ดง่ายแต่เบิ่งไว้ติล่ะ คันจะง่ายก็หันกระเสือโลดแล้ววะ <laughs> เนาะแม่ ปลาตอง ปลาน้ำโขงบ่นี่ ขีดละ30 บาทตัวขูดแล้วนี่บ่ครับ ขูดแล้วขีดละ30นี่แม่ง่าย เมื่อฮอดก็ ลาบเหนียวเดี๋ยวเนี่ย ทางนี้ประเทศที่ดีเดี๋ยวมันคั่วให้พร้อม
จ้าเอาออกจ้า
คั่วให้พร้อมซะบ่
จ้ากล้วยพร้อม
เฮ็ดดีแม่ค้า
เฮ็ดดีเฮ็ดให้ทุกอย่าง
<laughs> ใครตัวเราบ่แกงให้กินนำ อันแกงมากก็สิบ่ซื้ออีกละ
สารก็รสเสีย
ส่วนมากจะเป็นอาหารสดครับ อาหารสดอาหารธรรมศาสตร์ช่วงนี้ดูเป็นไงไข่มดแดงขนาดแม่ค้า หลายแล้วบ่
ก็ได้อยู่
อันทั้งเมืองหยังนี่ไข่มดแดงหลายๆนี่
แปลงขมวน
คำม่วนเนาะ มีแต่คำม่วน เขาเจ้ามีเขามีภูบ่
มี
มี สัมพอ คันมองได้เป็นน้ำเป็นหยังแบบว่ามีตีนเขาตีนภูนี่มดแดงหลายๆ
50 บาท
ไม่ได้ยื่นหรอกวะ พี่เขาแม่ เมื่อไหร่เขาไปกินเพื่อจะรู้นี่แหละโลนึง
ผู้ใดอยากได้อาหาร หลายๆ พวกเขียดพวกกบพวกปูปลาครับโดยเฉพาะปลาหลายแห่งเขียดก็หลายครับตลาด นครพนม เขียดน้อย เขียดน้อยเขียดขาคำเขาขายโลเท่าไหร่
โลละ300
โลละ300 บาทเขียดน้อยบ่น้อยคือขาคำ
เขียดน้อย
เขียดน้อย เขียดน้อยโลละ300เขียดหมูเราบ่มี มีบ่โอเขียดหมูมีอยู่ตัวนี้เขียดหมูก็มีเขียดน้อยก็มีเอ้ามีวัตถุเขียดอะละ จับทีละตัวเด้อนี่ บ่แม่นกำมาเนี่ยนี่ได้กำมานี่คือ แน่นด่างเขียวนี่ แต่ว่าเวลาไปจับอยู่ทงไฮทงหน้าหันทีละตัว หาสิได้เด้อนี่ผมเคยไปหาอยู่ ไปหลายๆคนไปหาไงเอาน้ำมันขี้ดินแตกเขือบ เพิ่นเฮ็ดหยังกันนี่ โอ้
เขาเอา
กะว่าสิเมื่อไว้ว่าซั่นเถาะ เอามัน ปูเด้อพี่น้องปูทั้งพี่เด้อเอิ้นเขาเจ้ามาพุ่น <laughs> โอ้ยทั้งนั้นก็เลยกินข้าวคำใหญ่อยู่นั่น <laughs> โอ้ยวิถีแม่ค้า ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้า หาแนวมาขาย กล้วยแล้ว เอาทั้งนี้คือเบิดไว้แท้ ปลาติโทจนได้เหือสาดล่ะ
เหลือ3 โลสตรอเบอรี่
โอ้เราขายสตรอเบอรี่
ว้าวเอาก็จะไปกิน
ไข่มดแดงปลาคอ อุ้ยปลาอีหยังเนาะหั่นน่ะ
บ่ได้เราเอาแต่ตัวน้อยเอ้ย อันนี้งามยายน่ะ แต่ยังบ่แซ่บ
มาหอดเพิ่นละเมาเลยผู้เพิ่นจักปลาเสียบ เมาแล้วบ่นี่เมาแล้ว ผู้บ่าวขาย
ว่าเพียงมัน
ปลานาหนูโลเท่าไหร่ผู้บ่าว
อันนี้โล250
250แต่ว่าเพิ่นเมาล่ะ <laughs> ขายดีขนาด
ไปตู้โลจะบาทไปตู้
จักเอาบ่จักแล้วว่ายัดใส่ถุงแล้วก็ต้องเอา <laughs> ปวดโพนะครับ บรรยากาศยามเช้ากับวิถีพ่อค้าแม่ค้ายามมื้อเช้าครับส่วนหลายก็จะเป็นแม่ค้าละมาตื่นแต่เดึกลุกแต่เช้า หาเครื่องหาของมาวาง มีแต่แม่ค้าผู้ซื้อบ่มีแล้ววะไหวมาซื้อซอยแล้วแน่นี่ปลาแดกแซ่บนี่
แน่ปลา
พูดละกินปลาแดกกำลังลอยลงไปทางใต้ <laughs> อีหยังล่ะครับทางนี้ ข้าว
มีแต่คนรอบ่มีคนซื้อ
มีแต่คนรอคนรอคนรอ <laughs> โอ้ยบรรยากาศดีขนาดเลย หิมโขงไหมทั้งตรงข้ามก็จะเป็นข้าวม่วนเพิ่นว่า มื้อนี้อาหารการกินหลายดีผักหวานผักคอนแคนมีบ่เธอ คอนแคนผักคอนแคน รู้จักไหม
หอดที่ตลาด
บ่เคยรอมาฮอดบ่ สวยๆงามๆไข่มดแดง เออ เอาผักหวานดอกมัน ยอดอ่อนมัน ผักขาบ่ <laughs> บ่ค่อยได้เฮ็ดกินกันเลยบ่ค่อยจื้อปานใด บักตาลก็มีเด้ บักตาลอ่อน ปลาอีหยังเนาะนี่ปลายวงเท่าใดให้แม่ขายกล่องเท่าใด
50 บาท
กล่องละ50ได้บักหลาย เอาไหม มาทอด
แซ่บทอด
เอากล่องนึง เอามันลงไปหยากก็ซื้อแล้วทั้งหลังนี่แล้วเราขายอยู่ดอก <laughs> บักตาลถุงเท่าไหร่
30 2 ถุง 50
30บอกใหม่ๆอยู่บ่ เอาปลาสักก่อน คนกันมาเรื่อยๆครับตลาดนี้มีทุกเสาร์วันจันทร์และก็วันพฤหัสครับแต่ว่ามื้อนี้ผมมาเป็นวันพฤหัสที่12 กุมภาพันธ์ 2569 อาหารหลายหลายโอ้เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งทางพุ่นดอก ปลาตะเพียนบ่นี่คือปลาหยังพี่น้อง เผือกหอม โอ้นี่นี่ปลาแห้งทั้งพี่ก็มี50คือกันบ่นี่ มีผู้ใดว่าอยากได้ปลาแห้งได้หลายแต่ว่าแม่ค้าเพิ่นคือสิบ่ได้ส่งดอกผู้ใดอยากได้ก็มาซื้ออยู่ตลาดโลดครับ มาส่งบ่เป็น <laughs> อันนี้เขาเรียกปลาอะไร
ปลาป่า
ปลาหยังเกาะ
ปลาป่า
ปลาปากของผมว่าปลาตะเพียนแก้ข่าวเด้อพี่น้อง ถุงเท่าไหร่ละหั่น
โลละอันเท่าไหร่โลละ80โลละ80 บาท
ถุงละโลบ่ โลละ80 บาท ในถั่วดินโขงออกแล้วเด้อพี่น้องในสีชมพูอองตองปาติโท
โล35 บาท
โลเท่าไหร่ก็
โล35
โล35
3 โล100
แม่น เขาเจ้าก็มาเอาอยู่นี่แหละไปขายน้ำเหล้านี่แหละ ค่าถือ5 บาท อู้เขาเจ้าเหมาป่า เฮาก็ รอเบิ่งก่อนพี่น้อง ส่วนมากก็จะเป็นอาหารสดนะครับ ผู้ใดมาก็เตรียมแนวแซ่มานำ ผู้ใดสิมาซื้อ
ต่อทุกครั้ง แต่ว่าให้ก็เอานะบ่ให้ก็แล้วไปบ่ให้ก็เอา
เก็บน้อยนะ ลงมา50 บาทนะ
แกงใส่ผักติ้วคือสิแซ่บ
แมน
เขียดน้อยเขียดขาคำ จะไปหาบ่
หาเนี่ยซื้อเนี่ย
หาเนี่ยซื้อเนี่ยคือสิจับทีละโตทีละโต หาสิคุบได้ บ่แม่นว่าคุบบาทละโตเด้ บางคนเขาเจ้าก็ไปซ่อนเอาหาวล่ะ <laughs> หาวเร็วแท้มาซื้อซอยแล้วเนี่ยเราหาวแล้วนี่
ราคาดีจน
กองละเท่าใดกองละ100บ่นี่
กล่องละ100ค่ะ
กองละ100 เพิ่นเฮ็ดอันดีๆแล้วนั่งคั่วปลาเบิดคืน
หาวน้อย
ยามเช้ามากก็อยากนอนจักหน่อย มื้อนี้ผมย่างหาน้องงัวบ่มีเลยบัดนี้ เบิดแล้ว โอ้ย กินมันคือจังปลาแดกกินส้มแท้ ปลาหยังเขาเอิ้นน่ะ
ปลารวมเด็ด
ปลารวมอุ้ย อันน้ำลายสอแหมคือแบบ โอ้แจ่วบักม่วงอะแหม ยามมันพอดีได้เนาะ
50 บาทจ้า
เอาซ้ำนั่น
หอยเรือหอยเดือ หอยเดือหรือว่าหอยเลื่อยหอยเดืออะไรเขาเจ้าเอิ้น โลเท่าใด
250จ้า
โลละ250ตัวใหญ่เลือกได้บ่
จ้าเลือกได้จ้า
เลือกได้ หอยอะไรนะนี่ ซุปหอยลาย ผัดได้ไหมเนาะผัดฉ่า หอยลาย ถุงบักใหญ่นะ50เพื่อ100ละฮะ50 บาทปาดติโถ
หลาย
หลายหันแล้ว นอนมีถุงเดียวนี่แหละ เขียดโม่บ่นี่
50 บาท เอาจอยนะ
เพราะอะไรได้ปลาแห้งล่ะ แนวนี้มันเอาเมื่อบ่ได้เมื่อไก่ ซื้อแต่แนวแห้งเมื่อ
อันนี้พี่จอยนี่
ปักตาลบ่ อยากกว่าเธอ
มันไตใดเด้ค่ะถูก แต่ว่าหนูนะป้าคนนั้นที่ไตมาส่งให้หนูนะ บ่มีเวลาไปเอา
โอ้ยปลาแดกเหรอ ปลาแดกปลาโต ปลาล่วม ใส่สมบักขามสมบักม่วงสีกวันนี้
เจ้าสิ เอาจัก100 โลข้อยก็ส่งให้ได้
อันผู้ใดอยากได้กระป๋อม ผู้ใดถามผมว่าเพิ่นมีกระป๋อมขายบ่กระป๋อมเรามีหลายอยู่แต่ว่าเราเอามาบ่ได้ เพิ่นบ่ให้เอามา
ข่อยบ่อยาก
เอามาได้แต่เขียดนี่ล่ะนี่ อันโลเท่าใด
โลละ280จ้ะ
โลละ280กระป๋อมมีอยู่บ้านเจ้าแต่เจ้าเอามาบ่ได้แม่นบ่
แม่นเพิ่นบ่ให้เอามา
<laughs> เขาเจ้าถามเขาเจ้าว่ามีบ่กระป๋อมแม่ค้าว่ามีอยู่ แต่ว่า เอามาบ่ได้ บักม่วงปุ้มบ่ล่ะ แม่นบ่ โลเท่าไหร่อ้าย
35
โลละ35เอาไหม อยากกินอยู่นะ สุดยอดบรรยากาศตลาดนัด ไทยลาวอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมเบิ่งหีบกระปูเขาเจ้าช่วงสวยๆครับกำลังขนของสีเมื่อจากผู้มาซื้อมาขาย โลละ10 บาทบักสาลี่หรือว่าบักอันข้าวโพดเขาเจ้า กระปูขายดีแห้งเห็นอัน เห็นไม่เหนียบเขาเจ้าไหมทีมเป็นเกลื่อนๆอยู่ เผือกหอมเอาไหมเผือกนี่เธอ รัก เอาบ่เผือกนี่ <laughs> มันก็สุดยอดแต่แล้วคันว่านักก็เลี้ยวแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเอาไหม
อะไรไหมคะก๋วยจั๊บบะหมี่ข้าวหมูแดงข้าวผัดหมูกระดูก30
ก๋วยจับก๋วยจับ
บาททุกอย่างเลยค่ะ
เอาถ้าอยากก็ซื้อเอานี่ก๋วยจับนี่
อะไรไหมคะ
ผัดปลาดุกก็มี
ปลาดุกกล่องละ30 บาทค่ะราดข้าวเอาอะไรก๋วยจั๊บบะหมี่ข้าวหมูแดงข้าวผัดปลาดุก
อันนี้ขายยังไงครับ
กล่องละ30 บาทค่ะราดข้าว
เอากล่องหนึ่ง
ข้าวไปกินข้าวปุ้นเดี๋ยว
เขาบอกแล้วว่าอย่าซื้อยามหิว
เอาอะไรอีกไหมคะอย่างเดียวเหรอคะ
แต่เสียบแท้
ใส่ถุง ใส่ถุงเนาะเอาถ้วยไปด้วยเนาะใส่เอาถ้วยเลยเหรอ
ครับใส่ถ้วยมาเลยก็ได้ ไป
ถือไว้เดี๋ยว
คือเก่าครับตามสไตล์เราล่ะแม่ค้าเอ้ยบอแม่ ชื่อน้ำแม่ค้าหลาย
รถหลังนะรถหลังนะ
มันเป็นอยู่อินเดียเนาะ ปีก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 กว่าระเบียบแต่ ระวังรถเด้อ ขายดีขนาดเลยขายให้พ่อค้าแม่ค้าเราไปส่วนหลาย มักบรรยากาศกับขั้นมานี่ อาหารธรรมศาสตร์หลายแห่งกล้วยเขาเจ้า ขม่วนเลยเนาะไกลๆเฮานี่ ตรงขาม มื้อนี้บ่มีกล้วยแต่นี่ ได้แนวแซ่บแล้ว ได้อยู่ แล้วรถเขาก็จอดไกลแต่เธอ <laughs> ฟ้าครับพี่น้อง ไปหาหมองนั่งกินข้าวเขาก่อน